สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ วันนี้วันดีนะคะมาจูนพลังนะคะนั่งสมาธิกันเถอะนะคะ
Good boy.
สวัสดีทุกคนค่ะ Good morning good boy good girl everybody มาเบิกบานมามีความสุขกันค่ะมา ธรรมะจักรวาลสวัสดีค่ะ ไม่ห่วงนะคะใครก็สามารถ นำธรรมะจักรวาลไปเผยแพร่ได้นะคะนั่งได้ทุกศาสนาเลยนะคะเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะการที่เรานับ4 8 9นะคะเนี่ยเพื่อสุขภาพเราทั้งนั้นเลยนะคะปลุกพลังตัวเราขึ้นมานะคะมาสร้างความดีกันนะคะ วันนี้ รู้สึกไหมว่าเราโชคดีจังเลยเนาะที่เรายังมีลมหายใจได้มาเจอกันเนาะรู้สึกเลยเนาะว่าเราจัดสรรเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมเช้านี้นะคะครูทำงานไปเยอะแล้วนะคะ เทคนิคที่ทำให้ครูประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะก็คงจะหนีไม่พ้นการที่เรา ทำทุกอย่างด้วยความสุขอะมันไม่ได้ฝืนอะมันเป็นความสุขที่เรารู้ว่าเราต้องทำโน้นทำนี้ทำนั่นนะฮะด้วยความสุขด้วยความอิ่มเอมใจด้วยความรู้สึกว่า โอ้ดีจังเลยนะที่เราได้แบบ มีชีวิตอยู่ดีจังเลยที่เราได้แบบ ได้ลุกมาช่วยเหลือผู้คน ดีจังเลยที่แบบ เราได้ลุกมาพัฒนาตัวเองในทุกๆวันดีจังเลยที่เราได้ มาสร้างสรรค์ความดีอ่ะให้มันอยู่คู่โลกใบนี้นะคะครูตั้งเป้าหมายใหญ่มากนะคะครูตั้งใจจะช่วยคนเป็นล้านล้านคนนะคะครูไม่รู้หรอกว่ามันจะถึงเมื่อไหร่เนาะแต่ครูรู้สึกโชคดีทุกครั้งที่ครู ยังมีชีวิตอยู่ต่อในขณะที่บางคนน่ะ เขาเสียชีวิตทุกวินาทีเลยนะคะปัจจุบันนี้นะคะแต่เราโชคดีที่สุดเลยอ่ะที่เรายังอยู่ และเรายังมีโอกาสได้สร้างสิ่งดีๆอ่ะไม่ต้องถามเลยว่าเฮ้ย ครูรู้สึกเหนื่อยไหมกับสิ่งที่ทำไม่เหนื่อยหรอกค่ะเพราะเป้าหมายมันใหญ่มากเลย แล้วครูกังวลไหมคะว่ามันจะถึงไหมล้านล้านครูไม่กังวลนะคะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เรามีความสุขระหว่างที่ทำก็โอเคละนะคะหลายๆคนตั้งเป้าใหญ่มากเลย มันยังไม่ถึงเราก็เครียดแล้วโอ้ไม่ดีเลยนะทำไมยังไม่ถึงเอ้ยคนดูไลฟ์นี้เยอะคนดูไลฟ์นี้ไม่เยอะโอ้ไม่ดีเลยนะคนดูน้อยเสียใจอะไรประเภทนี้นะคะวันนี้ครูอยากจะบอกว่าเอาจริงๆนะคะทุกสิ่งที่เราทำถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขในสิ่งที่ทำจริง ไม่ว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงนะแต่คุณก็จะรู้สึกดีอยู่ดีจริงป่ะ เมื่อเราคู่ควรเดี๋ยวจักรวาลเขาจัดให้เราเองนะคะ ชื่อเสียงลาภยศหรือแม้กระทั่งครูเองก็มีนะคะบางทีอารมณ์แบบเอ้ย ทำไมคนดูเราน้อยนะมีนะฮะมีนะมีนะเราเป็นมนุษย์เนาะถ้าเกิดครูนะเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งขนาดนั้นครูเดินขึ้นฟ้าไปแล้วนะนักเรียนนะฮะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจักรวาลกำลังสอนอะไรเราให้เราจับสติให้ทันว่านั่นเห็นไหม แทนที่จะยินดีปรีดาเนาะเขาแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปนั่งคิดว่าทำไมกูได้ยอดน้อยให้ตัวเองสละหน่อยทำไมจริงไม่จริง เหมือนกันฮะระหว่างทางที่เราเฮ้ยเห็นคนอื่นเขามีผลลัพธ์มากกว่า แล้วเรารู้สึกว่ากลับมามองผลลัพธ์เราทำไมกูไม่ไปไหนเลยนั่นเรากำลังโทษตัวเองนะเราต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นมันได้นะทุกครั้งที่เราเห็นคนอื่นได้ดี มันต้องเป็นพลังสะท้อนกลับมาหาเราเช่นเดียวกันว่าเราก็เป็นได้เราก็ทำได้ นะคะไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลยนะคะวันนี้วันที่6ใช่ไหม พรุ่งนี้นะคะครูก็จะไปเที่ยวกับนะคะซุปเปอร์ VIP นะคะคลับเศรษฐีของครูสิตานะที่เชียงใหม่นะคะ ใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอกันก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ จะได้ไป ทำบุญกับครูไหนมีใครได้ไปทำบุญไหม วันที่9นะคะวัดชลประทานนะคะที่สมเด็จพระนเรศวรท่านเคยไปตั้ง นะไปตั้งขบวนที่นั่นนะคะไปตั้งทัพที่นั่นนะคะก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะทำบุญเข้าวัดได้เลยนะลูกนะ หรือใครอยากร่วมบุญก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ วันนี้เห็นไหมแค่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปทำความดีแล้วอะแล้วเราจะได้ไป ใช้ชีวิตกับคนที่เรารักกับคนที่มีความหมายกับเรา ถ้าเรา ได้เคยเข้ามาอยู่ใกล้ชิดครูนะคะไม่ว่าคุณจะมาจากคอร์สสมาธิครูเคยจัดสมาธิฟรีนะคะก่อนที่จะเกิดโควิดนะฟรีเลย แล้วแต่เลยอ่ะส่วนใครจะเป็นรุ่นพี่มาบริจาคเท่าไหร่ช่วยค่าห้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนมาเป็นพันๆคนเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่เดินผ่านเข้ามาบางคนถามไม่ถามครูกับคุยไปทั่วนะคะก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะวันนี้คุณต้องตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนถามว่าสมาธิมันต้องกำหนดยังไงมันต้องโน่นนี่นั่นอยากรู้ละเอียดไปลงคอร์สสมาธิจะง่ายกว่านะคะไปลงคอร์สสมาธิจะง่ายกว่านะคะอันนี้ครูสอนแบบเป็นพื้นฐานไม่ได้เจาะลึกลงไปขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้สอนให้เรานะคะ ไปงมงายด้านไม่ดีนะคะไปเชื่อ พลังงานที่มันไม่ดีอ่ะมันจะพาเราไปคิดไม่ดีนะคะ นะทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเราก็ขอให้เป็นสิ่งดีๆแล้วกันถ้าเรามีสติรู้เท่าทันนะคะ อ่ะ วันนี้วันดีนะคะมันก็ดีทุกวันนะคะเป็นชั่วโมงทองคำที่เราจะได้รับรู้สิ่งดีงามด้วยกันนะคะแล้วก็มาสร้างสิ่งดีงามด้วยกัน หนูอยากไปกับครูค่ะแต่หนูไม่ได้ไปอะค่ะทำไงดีคะอนุโมทนาบุญนะคะอนุโมทนาบุญทุกบุญที่ครูทำนะคะทุกการกระทำที่ครูสร้างสมบารมีก็ขอให้พวกเราได้รับผลบุญนั้นด้วยนะคะ จิตที่ยินดีด้วยหัวใจนะคะก็ได้ผลบุญได้อยู่แล้วนะคะหนูทำงานสาวโรงงานค่ะครูหนูรับราชการค่ะตื่นเช้าไม่ทันเลยทำงานแทบจะไม่ทันไม่มีเวลาตักบาตรเลยเฮ้ยครูตักบาตรตอนเช้าเราอนุโมทนาบุญสิลูกถูกไหมเฮ้ยครูทำบุญอะไรเอ้ยครูวันนี้ครูเขาช่วยเหลือผู้คนการแชร์คลิปดีๆที่ทำให้คนเกิดปัญญาเนี่ยมหาบุญเลยนะลูกนะยิ่งกว่าปล่อยปลานะยิ่งกว่าช่วยทุกสรรพสิ่งเลยนะเพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ถ้าเราทำให้เขาตื่นรู้แล้วเขา คิดดีพูดดีทำดีได้เนี่ยเราได้บุญมหาศาลเลยนะคะดังนั้น ไม่ได้มาเจอกันนะคะแต่อย่างน้อยอนุโมทนาบุญนะคะเราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นครูเชื่อเหลือเกินว่า ชั่วโมงทองคำที่พวกเรามีกันอยู่ในมือนั้นเราจะใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนแบ่งปันสัมมาอาชีพดีๆให้กับผู้คน แบ่งปันความสุขให้กับผู้คนมากที่สุดแบ่งปันสิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้ได้ให้กับผู้คนมากที่สุด อย่าหวงวิชานะคะเพราะว่าวันหนึ่งวิชานี้มันอาจจะต้องตายไปกับตัวเราสู้แบ่งปันให้คนอื่นเขาดีกว่านะคะ คิดอะไรได้แบบนั้นคิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วนะคะคิดอิจฉาริษยาได้อิจฉาริษยาคิดเบิกบานในดวงจิตเบิกบานในดวงใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่นะคะเหลือเฟือเราก็ได้แบบนั้นนะคะดังนั้นใครเขาจะคิดอย่างไรก็ช่างเขานะขอแค่ใจเรา มีความสุขและเหลือเฟือก็เป็นพอนะคะไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะทุกข์มันเกิดกับเราแค่แป๊บเดียวอย่าไปจดจำมันนะสุขก็เกิดกับเราแค่แป๊บเดียวก็ไม่ยึดติดมันฮะ สุขมาก็สุขอยู่กับมันอยู่ตรงนั้นพอสุขไปก็เข้าใจว่าสุขมันไปเดี๋ยวเราก็สร้างสุขใหม่ขึ้นมาได้นะคะดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราจะใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าจัดตารางเวลาให้เป็นนะ ตารางเวลาที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะเมื่อเราสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะช่วยคนได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น บางคน1ชั่วโมงดู TikTok ไปแล้วนะคะหมดชั่วโมงนะคะ1วันดู TikTok ไปแล้ว8ชั่วโมงนะคะดู Facebook ไปอีก4ชั่วโมงนะคะนอนยังไม่ได้ทำอะไรเลยจัดเวลานะลูกนะ อย่าไปดูทั้งวันนะคะเอาเวลาไปสร้างชีวิตเหมือนที่ครูสอนด้วยนะในโปรแกรมพิเศษปฐมฤกษ์นะคะแห่งชัยชนะเนาะอ่ะ ครูเชื่อว่าพวกเราจะตื่นรู้แล้วก็มีความสุขปิติสุขกันเนาะมานั่งสมาธิกันค่ะ พรุ่งนี้ครูจะไปสนามบินน่าจะประมาณ ตี 5ได้นะคะตี 5นะคะ ก็ตั้งใจที่จะทำนะคะช่วยเหลือพวกเราทุกคนทุกวันเลยนะคะตราบใดที่ครู มีเวลานะคะพรุ่งนี้อาจจะนั่งสมาธิสายหน่อยนะให้ครูถึงเชียงใหม่ก่อนนะคะ ไปค่ะขอบคุณจักรวาล confirm ค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบ คุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล